ทีนี้มาเริ่มต้นรายงานนะครับ เวลารายงานเนี่ยเขาบอกหรือคู่มือเราเขาจะแบ่งเป็นสอง part ใหญ่ๆ part แรกเรียกว่า part ส่วนนำพอ part สองเป็น part ของเนื้อเรื่อง เข้าใจไหมครับ ส่วนนำก็พวกกิตติกรรมประกาศสารบัญคำบทคำย่อและเต็มไปหมด พอบทที่หนึ่งถึงจะเรียกเข้าเนื้อเรื่อง ตรงสองส่วนเนี่ยเขาจะแยกเลขหน้ากัน ส่วนนำมักจะใช้เลขหน้าเป็นกขคเคยเห็นไหม แล้วส่วนเนื้อเรื่องบทที่หนึ่งให้นับหนึ่งใหม่ แล้วก็เชื่อหลายๆคนเนี่ยจัดลำดับหน้าเปลี่ยนไม่ได้เลยแยกคนละไฟล์เลย ใช่ไหม ในอดีตเป็นอย่างนั้นป่ะโอ้แยกแยกยากเนาะเอาไม่เป็นไรเอาละดูนะ เพราะฉะนั้นอันดับแรกก่อนจะแยกเลขหน้าอยู่ตรงไหน เลื่อนดูเลขหน้าอยู่ตรงไหนดีอ่ะตอบไม่ตอบเอาของกรุ๊ปเมื่อกรุ๊ปหนึ่งแล้วกัน บนขวา เพราะฉะนั้นเราบอกเลยคำคำสั่งเราจะมีไฟล์ home insert ตอนนี้ไฟล์ home insert page layout แล้วก็ view reference view เราจะใช้ไม่กี่ตัวก็จริง ต่อไปเป็น insert หาเจอไหม insert ตัวที่สามถ้าเจอ insert แล้วหาคำว่า page number อยู่ตรงกลางๆคลิก page number ได้เลยครับ คลิก page number แต่ว่ามันยังไม่เสร็จหรอก ได้ page number เลขหน้าหรือยังใส่เลขหน้าเขาเรียกใส่เลขหน้า เราจะไว้ตำแหน่งบนภาษาอังกฤษว่า top อ่าคลิกคำว่า top มันมี top อีกตำแหน่งซ้ายกลางขวา เราเลือกขวา plane number three หรือหมายเลขสามเห็นไหม plane number สามเนี่ยลูกครึ่งได้หรือยัง plane number สามได้แล้วจะสังเกตเห็นมีตัวพายแถมมาให้อีกตัวหนึ่งมีไหมลบออกเลยไอ้พายตัวเนี้ยเอา cursor มาลบพายออกให้เหลือพายเดียวพอให้เหลือหนึ่งแล้วก็ตัวพายฝึกไว้ฝึกความละเอียดอ่าได้ได้เลขหน้าเลขหนึ่งหรือยัง คนที่ได้เลขหน้าใครยังไม่ได้เลขหนึ่ง ใครยังไม่ได้เลขหนึ่ง ถ้าได้แล้วนะครับ เลขหน้าบทนำเนี่ยไอ้ส่วนนำเนี่ยเราบอก มันเลขหนึ่งหรือเปล่าเราจะใช้กขอคอแต่มันเป็นหนึ่ง cursor กระพริบอยู่ที่เลขหนึ่งหรือเปล่าครับ อ่า ถ้าอยู่นะครับ page number เนี่ยจะมาอยู่ตำแหน่งที่สามเห็นไหมครับ ถ้ากระพริบอยู่ข้างนอกข้างบนเรา บน header จะ คลิก page number อีกครั้งหนึ่ง ค้างไว้นะครับ page number ตรงนี้เมื่อกี้เราเลือก top ไปแล้วใช่ไหม ตอนนี้มาบรรทัดที่ห้าเขียนว่า บรรทัดที่ห้าเขียนว่า บรรทัดที่ห้า format page number บรรทัดแรก ไปคลิกหากขอคอสิ ไม่ใช่กว้างขวางคอนะกขอคอ ถ้าเจอแล้วโอเคเลย เจอหรือยัง เลขหน้าเปลี่ยนเป็นกอแล้วอ่าทีนี้ ได้หรือยัง เอาละ กด escape กด escape เพื่อให้มาปฏิบัติการ อี เอส ซี ไม่รู้เรียกอะไร อี เอส ซี อ่า ตัวตัวดำก็จะมาในเนื้อหาแล้ว ได้หรือยัง คราวนี้เรานะ ใกล้ของจริงมาเรื่อยๆนะอันนี้โครงร่างเสร็จแล้ว คำนำกับบทคัดย่อมันอยู่หน้าเดียวกันหรือเปล่า คนละหน้านั่นหมายความว่า บทคัดย่อขึ้นหน้าใหม่และอยู่บรรทัดแรก คำสั่งคืออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อนนะ เอา cursor วางข้างหน้าคำว่าบทคัดย่อ ต้องอะไร Control Enter อย่ารีบทำนะตรงนี้ทำสุดท้ายกลับมาจุดเดิมอยู่ กิตติกรรมประกาศกับบทคัดย่อมันก็อยู่คนละหน้า ขึ้นหน้าใหม่ สารบัญก็อยู่คนละหน้าขึ้นหน้าใหม่ สารบัญภาพ สารบัญตารางโอเค หยุดอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ หยุดตรงนี้ที่เธอเพิ่งเพิ่งโดนฟ้องร้องอยู่เนี่ย หยุดตรงนี้เพื่อเธออะไร <laughs> อ่าหยุดตรงนี้ก่อน แล้วเลือกอ่า Control Enter Control Enter ขึ้นอีกวางสารบัญภาพ วางหน้าคำว่าข้างหน้าสารบัญภาพ Control Enter วางหน้าสารบัญตาราง Control Enter หยุด ยกค้างที่ตรงนี้ก่อน ค้างที่ตรงนี้ นะครับ สารบัญตาราง ต่อรอยต่อเขาบอกรอยต่อระหว่างส่วนนำกับเนื้อเรื่อง รอยต่อระหว่างส่วนนำกับเนื้อเรื่องคนที่ทำเร็วพึงสังวรว่าเมื่อกรุ๊ปที่แล้วก็เหมือนกันได้ย้อนกลับกันหมด นะครับเอาละ พอมาถึงตรงนี้เสร็จถ้าเราไม่ได้สอนไม่ได้เรียน เอา cursor มาวางหน้าคำว่าบทที่หนึ่งแน่แต่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะ ถ้าเราขึ้นหน้าใหม่แบบ Control Enter มันก็เขาเรียกเลขหน้ามันก็จะเพิ่มขึ้นเป็นตัวอักษรไปเรื่อยๆ ตอนนี้อยู่ประมาณฉอฉิงใช่ไหม ถ้าเรา Control Enter ก็ขึ้นชอช้าง เพราะฉะนั้นไม่ใช่แล้ว มันจะมีหลักการอยู่อันหนึ่งขึ้นหน้าใหม่แบบสร้างเงื่อนไขใหม่ได้ด้วย เอา cursor วางที่บอใบไม้หรือยัง เพราะว่ากรุ๊ปที่แล้วบางทียังมี cursor วางตรงไหนก็หน้าคำว่าบทที่คือบอใบไม้ ไปที่ page layout เป็นคำสั่งถัดมา คำสั่งที่สี่แล้ว page layout page layout เปิดคลิก page layout ตัวถัดไปเวลาดูไม่ดูตามนี้หนึ่งสองสามสี่ ไปอยู่ดูบนเมนูคำสั่งตัวที่สี่ page layout ใครยังไม่ได้ใครยังไม่ได้จะได้ไปช่วย ถ้า page layout เสร็จใต้คำว่า layout มีคำว่า break ไหม break ที่แปลว่าแตกอ่ะ อ้าว break คลิกตรง break เลยคลิกตรง break จำไว้ว่าตอนนี้นะครับ จะส่วนใหญ่ปัญหาส่วนใหญ่คือตำแหน่ง cursor วางผิดตอนนี้เราพยายามจะบอกตำแหน่งของ cursor วางให้ถูกแล้ว ตอนนี้ page layout break หรือยังคลิกเบรกก่อนครับ คลิกเลยครับ ตรงเบรกมันมีให้เลือกเยอะ นี่เป็นสาเหตุหนึ่งที่ว่าเราทำกันไม่ได้หรือไม่ทำตรงคำว่ามันจะมี page break กับ section break มีสองส่วนใช่ไหม ตรงส่วนของ section break ให้เลือก next page ใครที่อยู่ section break แล้วกด next page คลิกเลยครับ บทที่หนึ่งก็จะขึ้นหน้าใหม่เหมือนกัน มันก็เหมือนกับ Control Enter ใช่ไหม ขึ้นหน้าใหม่เหมือนกัน ถ้าความรู้สึกของเรานะ อันนี้อ่าตรงนี้ เอาแล้วนะ เราเรามาดู ตอนนี้พอคนที่เบรกแล้ว ขึ้นหน้าใหม่เหมือนกับที่ Control Enter ใช่ไหม เลื่อนเลื่อนขึ้นไปดูนิดนึง เลื่อนขึ้นไปหน้าหน้าก่อนหน้านี้ เห็นอะไรไหมครับ Section break จะมีเส้นคู่ แล้วเขียนว่า section break next page ใช่ไหมครับ เมื่อไหร่มีเส้นคู่สามารถเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขได้ โดยที่ต้องใช้ความรู้มันถึงจะไม่กระทบกับหน้าถัดไป อ้าว เลื่อนไปอีกหน้าหนึ่งสิครับ หน้าสารบัญภาพ เมื่อกี้เราใช้ Control Enter แยกกันออกไหมครับ ระหว่าง Control Enter กับ Page Break Next Section Break ตอนนี้ถ้า Control Enter เป็นเส้นเดียว เส้นประเดียว แล้วมีคำว่า Page Break แต่ถ้าใช้ Section Break จะเป็นเส้นคู่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นข้อแตกต่างหรือยังก่อน ถ้าเห็นแล้วสำหรับคนที่มี nature หรือพฤติกรรมเดิมที่ไม่ใช้ตัวพาย ลองเอาตัวพายออกซิเห็นอะไรบ้าง ถ้าไม่มีตัวพายเอาไว้ตรวจสอบ ไปที่ Home ฮะแล้วเราคลิกตัวพายปลดออกไปที่ Home คลิกเดี๋ยวไม่เคยแล้วพายออก เราจะเห็นไหมว่ามันขึ้นหน้าใหม่ ขึ้นหน้าใหม่แบบมีเงื่อนไขทำไมการจะจัดจัดเอกสารขั้นเทพต้องใช้ตัวพาย เพราะทำไมตัวพายคุณก็เหมือนคนตาบอดทำงานเลย ถูกไหมอ้าวเอาพายกลับคืนมาด้วย เอาพายกลับคืนมาอ้าวไปบทที่หนึ่งบทที่หนึ่งเลขหน้าเป็นอะไร ชอช้างนะครับอ่ะคลิก insert page number ใหม่อีกทีหนึ่งหาเจอพอพูดถึง insert ปุ่มที่สาม insert แล้วหาคำว่า page number page number นี่ฟังนะครับ ฟังนะ ตรง page number เลือก format บรรทัดที่ห้าเลือก format ได้ format หรือยัง คลิก format ปั๊บอ่าใครยังไม่ได้หน้านี้บ้าง อะอะไรหน้านี้เราเซตกันทุกวันไม่ใช่เหรออยู่ที่ออฟฟิศ อ่า อันนี้ไปเซตทำไมเป็นอย่างนี้เหรอสีไปเซตหน้าจอเนี่ยอ่า อ่าได้หรือยัง แล้วบทที่หนึ่งเราจะใช้อนุกรมเลขหน้าเป็น หนึ่งสองสาม ช้าๆนะตรงนี้ยังไม่ต้องรีบออกใครออกไปเดี๋ยวต้องเข้ามาใหม่อีก หนึ่งสองสาม กลับไปหาหนึ่งสองสามตามเดิม ดูนะ ทีนี้มาหนึ่งสองสามเสร็จถ้าเราโอเคเลยถ้านะโอเคเลยเลขหน้าจะเป็นหกเจ็ด เพราะฉะนั้นลองแล้ว อ่ะ อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้บอกเขาช้าๆตรงคำว่า start at คลิก start at เนี่ยเห็นไหมเขาบอกใครที่ไปเร็วมันไม่ได้เร็วนะคลิก start at มันจะบอกให้นับหนึ่งใช่ไหมเออใช่เลยไหนหนึ่งนับหนึ่งโอเค